มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆอีกแล้วค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆแต่แซ่บขนาดเลยค่ะทุกคนค่ะ คนอีสานบ้านเฮาสิคุ้นเคยกับเมนูนี้ดีจ้า
ค่ะ
ปกติแม่นสิบ่ค่อยเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแบบนี้เด้อค่ะ ส่วนมากแม่นสิใส่กะทิค่ะ แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากแบบแกงหน่อไม้ส้มแบบใส่ปลาร้าค่ะทุกคน
ค่ะ
ก่อนที่สิเอาไปแกงแม่นก็ล้างหน่อไม้ส้มอย่างดีสามน้ำพู้นเด้อค่ะทุกคนค่ะล้างเพื่อลดความเค็มแล้วก็ความเปรี้ยวเนาะค่ะ
ค่ะ
หน่อไม้ส้มที่ได้มามื้อนี้ก็อ่อนอ่อนเบิ่งเปียงค่ะอ่อนเอเล่อยู่อ่อนดีอยู่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ติดเปรี้ยวไปนิดนึงแม่นบ่ได้ต้มก่อนเนาะค่ะถ้าบ่อยากให้หน่อไม้ส้มมาเปรี้ยวเกินไปหรือเค็มเกินไปต้องเอามาต้มก่อนเด้อจ้าจักน้ำนึงหลังจากที่ล้างหน่อไม้ส้มเรียบร้อยแล้วแม่นก็ค้างกระทะเอาไก่ลงมาผัดเลยค่ะ
ค่ะ หลัง
เสร็จแล้วก็ใส่พริกหอมกระเทียมที่เฮาตำไว้เนาะค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปตอนนั้นเลยจ้าที่แม่นใส่น้ำปลาลงไปตอนนี้เพราะว่าสิให้น้ำปลาน่ะซึมเข้าไปในเนื้อไก่จ้ะแล้วมันสิรสชาติกลมกล่อมมากหลังจากนั้นก็โคเล่โคเล่คนให้เข้ากันเลยค่ะทุกคนค่ะผัดไปเรื่อยๆให้ไก่สุกตอนนี้กลิ่นหอมก็เริ่มมาแล้วค่ะ
ค่ะ จ้า หลัง ค่ะ
เป็นจั่งใดคะฟังเสียงแล้วน่ากินขึ้นมาทันทีเลยแม่นบ่จ้าหลังจากที่ไก่สุกพอประมาณนึงแล้วมันก็เติมน้ำล้างครกลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะสมัยปู่ย่าตายายก็บอกไว้ว่าเวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็เอาน้ำล้างครกแบบนี้ใส่กับข้าวลงไปเลยจ้า
หลัง ค่ะ
เพื่อให้เพิ่มความแซ่บความนัวว่าซั้นแต่ว่าในความคิดของแหม่มก็คือเพิ่นเสียดายพริกที่ติดอยู่ในครกมากกว่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงเครื่องได้เลยเด้อค่ะ
ค่ะ
ใส่รสดีใส่ผงนัวน้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะทุกคนตามด้วยเกลือเด้อค่ะแหม่มอยากสิบอกว่าแหม่มบ่ได้อัดคลิปตอนใส่น้ำปลาร้าจ้า
แล้วก็ ค่ะ
คือตอนที่แหม่มเฮ็ดกับข้าวไปนำแหม่มก็ไลฟ์สดไปนำเนาะค่ะคาแต่เว้าค่ะทุกคนค่ะพอมาตัดต่อถึงรู้ว่าเจ้าของบ่ได้อัดคลิปตอนใส่น้ำปลาร้าค่ะบ่เป็นหยังค่ะก็พากย์เสียงบอกทุกคนเอาก็แล้วกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมันก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะพอใส่หน่อไม้ลงไปโอ้ยเต็มกระทะอาญะค่ะทุกคนบ่คิดว่ามันสิหลายขนาดนี้จ้ากินคนเดียวสามมื้อก็บ่หมดได้แต่มันมีผักหน่อยค่ะผักอีตู่ก็นิดเดียวต้นหอมก็นิดเดียวค่ะถ้ามีผักอีตู่กับต้นหอมหลายๆก็สิแซ่บขึ้นคักกว่านี้อยู่จ้าหลังจากที่ปรุงเครื่องลงไปเสร็จแล้วนั่นว่าแล้วลืมอิหยังโอ้ยเนาะใส่เครื่องสมุนไพรไทยเฮานี่ล่ะค่ะ
ค่ะ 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 เสร็จ ค่ะ จ้า ลืม
<laughs> ลืมใส่ใบมะกรูดข่าตะไคร้เนาะค่ะทุกคนนี่ก็สิเป็นเบลอๆแหน่เด้อค่ะเพราะว่าแม่นบ่ค่อยสบายจ้านี่หลังจากที่ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็หอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านเลยค่ะสีสันก็เริ่มมาแล้วค่ะเป็นจั่งใดคะทุกคนค่ะเป็นตาแซ่บบ่จ้าแต่ว่าเบิ่งแล้วใบมะกรูดก็ยังน้อยอยู่ค่ะเดี๋ยวไปเอาใบมะกรูดมาเพิ่มอีกจักหน่อยก่อนใส่หลายก็แฮ่งหอมค่ะทุกคนค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ก็เป็นคนมักกินใบมะกรูดนำจ้า
ช่วงนี้ จ้า ค่ะ จ้า ใส่
ฟังแต่เสียงเดือดก็หิวข้าวขึ้นมาทันทีเลยแม่นบ่ค่ะ นี่มันก็ต้มทุกอย่างให้เข้ากันนานพอสมควรแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใส่ผักอีตู่กับต้นหอมอันน้อยนิดของแหม่มลงไปเลยค่ะ ถ้ามีหลายกว่านี้มันสิเลิศกว่านี้แล้วค่ะทุกคนค่ะ เสียดายมีน้อยเดียว พอใส่ต้นหอมกับผักอีตู่ลงไปปุ๊บมันก็ปิดแก๊สปั๊บทันทีให้ความหอมของเขามันอยู่นานๆเนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองของแหม่มเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแล้วมาตักชิมรสชาติมันจักหน่อยก่อนจ้าว่าสิแซ่บบ่เราก็ได้โอกาสเอาหน้าออกกล้องจักหน่อยก่อนจ้า
เพื่อ ค่ะ เสร็จ บ่
คลิปนี้บ่ทันเห็นแหม่มเลย แกงฮ้อนๆเพิ่งเสร็จแบบนี้ต้องเป่าก่อนเด้อค่ะบ่ซั้นลวกลิ้นแท้ๆค่ะ แซ่บ เห็นบ่ค่ะแซ่บอีหลี <laughs> ตอนนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มของแหม่มก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ ไว้พ้อกัน อี พี หน้าสวัสดีค่ะทุกคน